สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ค่ะ วันนี้นาจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระกันที่วัดหลวงพ่อขาวกลางทุ่ง หรือสำนักสงฆ์หลวงพ่อขาวค่ะ เข้าใจว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยมีพระครูสินกิติคุณหรือหลวงพ่ออั๋นคันธาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดพระยาติการาม เป็นผู้พบพระพุทธรูปหินทรายหน้าตัก4 ศอกกระจัดกระจาย มีชิ้นส่วนยังครบบริบูรณ์ แต่ไม่ได้ประกอบเป็นองค์พระพุทธรูป เมื่อท่านพบท่านได้ทำการปฏิสังขรณ์โดยให้นายเจริญบรรลือสุข เป็นผู้ดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นองค์พระพุทธรูปที่สมบูรณ์ ต่อมาเป็นที่เคารพกราบไหว้ของประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ประชาชนในสมัยนั้นเรียกว่าหลวงพ่อขาววัดกระทุ่มค่ะ จากการเคารพบูชาอธิษฐานจิต ขอความช่วยเหลือจากท่านจะได้รับความสำเร็จทุกราย ในเดือนเมษายนของทุกปี จะมีประชาชนมาแก้บนกันมากมายจนเป็นที่เลื่องลือค่ะ ในปีพ.ศ. 2518 ประชาชนรอบๆบริเวณวัด ได้ช่วยกันพัฒนาสร้างลานคอนกรีต ปูกระเบื้องรอบๆองค์หลวงพ่อขาว และเปลี่ยนชื่อเป็นหลวงพ่อขาวกลางทุ่ง ต่อมาในปีพ.ศ. 2540 หลวงพ่อสมนึกได้ทำหนังสือยื่นถึงกรมศิลปากรในการจัดตั้งเป็นวัด ทางกรมศิลปากรได้ดำเนินการขุด ไม่ปรากฏหลักฐานว่าเป็นวัด ถ้าจะจัดตั้งเป็นวัดต้องมีเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ขึ้นไป ซึ่งปัจจุบันวัดมีเนื้อที่เพียง 5 ไร่เศษ ไม่เพียงพอในการจัดตั้งวัด จึงเป็นสำนักสงฆ์ในปัจจุบันค่ะ การเดินทางจากกรุงเทพเข้าสู่ตัวเมืองอยุธยา ถนนเส้นโรจนะถึงสี่แยกไฟแดงเจดีย์วัดสามปลื้ม เจดีย์กลางถนนให้เลี้ยวซ้ายตรงไปผ่านวัดใหญ่ชัยมงคล เข้าสู่ถนนเส้นศูนย์ราชการประมาณ 2.9 กิโลเมตร และจะเห็นป้ายบอกอยู่ทางขวามือค่ะ วัดที่นี่นะคะก็จะมีความสงบร่มรื่นด้วยต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปจุดธูปไหว้องค์หลวงพ่อขาวกันนะคะ น่าชอบมาค่ะวัดหลวงพ่อขาวกลางทุ่งนะคะ จะมีความสงบร่มรื่นนะคะ แล้วก็ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะ จะไหว้พระหรือว่าจะทำบุญก็มีจุดให้เราได้นั่งไหว้กันอย่างแบบว่าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ นั่งได้สบายๆค่ะ ลมพัดเย็นสบายแล้วก็ต้นไม้ก็ต้นใหญ่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ตอนที่นาดไปก็เป็นช่วงใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่า จะอากาศจะครึ้มๆนิดนึงค่ะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าขององค์หลวงพ่อขาวค่ะ สมัยก่อนนะคะ ที่ดินแถวนี้นะคะ ก็เป็นโคกเนินดินค่ะ จะมีต้นมะขามเทศล้อมรอบ แล้วก็องค์หลวงพ่อขาวก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆในเรื่องของการบนเกณฑ์ทหาร ท่านไม่ชอบทหารใครบนจับได้ใบดำทุกคนเลยค่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หลวงพ่อขาวนะคะก็จะชอบว่าวนะคะ แล้วก็กองยาว คือ คิดว่านะคะที่ท่านไม่ชอบทหารเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยท่านถูกทหารสมัยพม่านะคะทำลายกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เผาวัดก็อาจเป็นไปได้นะคะ ก็มีเรื่องแปลกๆอีกนะคะว่าได้มีการสร้างซุ้มครอบองค์หลวงพ่อขาวนะคะ แต่ว่าไม่ทราบว่าด้วยเพราะเหตุใดนะคะ ฟ้าก็ผ่าซุ้มครอบหลวงพ่อขาวพังหมดเลยค่ะ มีเหลือเพียงแค่ต้นไม้นะคะที่เอ็นเข้าหาแล้วมาปกคลุมองค์หลวงพ่อค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็สามารถที่จะมาถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็ บูชาเช่านะคะ เหรียญวัตถุมงคลนะคะ เป็นที่ระลึกได้ แล้วก็จะมีองค์พระพิฆเนศให้เรากราบไหว้ขอพรกันนะคะ ด้านหลังข้างๆนะคะ ก็จะมีไอ้ไข่นะคะ เด็กวัดเจดีย์ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ก็มาขอโชคลาภกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ได้เลยนะคะ วันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นาฏก็ต้องขอตัวลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนจะเป็นวัดอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ